ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมา เล่นใน mission ที่ว่า เข้ามาฆ่าเป้าหมายนะฮะ แล้วก็หนีออกไปแค่นั้นนะฮะ mission ไม่มีอะไรมาก วันนี้ เอาไอ้นี่ก่อนละ เดี๋ยว โดนหรือเปล่าวะเนี่ย <laughs> ฝีมือการยิงปืนนี่ห่วยมากเลยนะฮะ อาจจะไม่โดนนะฮะ หรือเปล่า ไม่โดนก็นี่นะฮะ ปั๊บ เนี่ยโดนแน่นอนฮะ ผมก็จะไม่ซ่อนศพอะไรมากมายนะฮะ
Remember, boss, this is a sneaking mission. If you're detected, the targets are bound to take extra precautions. It's crucial that you eliminate the targets quickly and quietly.
อันนี้ก็บ่นเยอะนะ
Do not let the enemy see you.
อุ๊ย ตกใจอีกาเปล่า <laughs> ขอวางไว้แค่ตรงนี้ก็พอนะฮะ มีรถนะฮะ มีรถ หนึ่งนะฮะ ต่อกันฮะ นี่อีกสองนะฮะ อีก 2-3 องค์นะฮะ กับรถด้วย ซึ่งเราจะ ไม่ยุ่งกับเขาหรือเปล่า เฮ้ย เสียงวัด เดี๋ยววอน เขามาส่งคนนะฮะ มาส่ง security เราก็รอเข้าไปก่อนนะฮะ
I've sent VIs of the targets to your iDroid. Take a good look.
ไปเลยไป
Open the menu tab, then select Mission Info.
โอเคนะฮะ เดี๋ยวเราจะจัดการกับ security 2 คนนี้นะฮะ หรือพูดง่ายๆ ภาษาบ้านเราจัดการกับยามนะฮะ คนหนึ่งไปละเล็ก อุ๊ย อุ๊ย เดี๋ยว ไม่ต้องมอง ไม่ต้องมอง ไม่มีอะไรฮะ มึงตาฝาดนะฮะ ไม่ต้องมอง นั่นแหละ เดี๋ยว ไม่มีคนนะ โอเค น่าจะได้ระยะแล้วนะ ขอยิงนะฮะ จะโดนโมเนี่ย ปุ๊บ โดน เข้าไปที่หัวนะฮะ มิชชั่นนี้ก็ ง่ายๆฮะ <coughs> ไม่มีอะไรยากมากมาย บอกไอ้ที่ยากๆเนี่ยมันก็ ทำไปแล้วฮะ หัวแตก ขออนุญาตเอามันไปซ่อนสักนิดนึงนะ ถึงจะไม่ซ่อนก็เหอะนะ กลัวมันอันเลิศก่อนที่เราจะได้ฆ่าไอ้ตัวนั้นนะฮะ เอามันไปซ่อนด้านหลังสักนิดนึง คุมนี้แหละ กำลังเหมาะ ไปครับ วิ่ง หน้าตั้งกันเลยทีเดียว
This job. The clients are KGB contacts from my Colombia days. Don't worry, they had nothing to do with Zadornov. They lost a lot of comrades to the Eye and the Finger.
อันนี้ก็อธิบาย
The NVA lost high-ranking staff too, but also their families, their children.
เยอะไปนะฮะ บางทีก็
To the east, the two were a reason to be afraid of the dark.
วาง
Their extradition to face trial is even on the table in the peace talks. Now that they're out of Laos, the two are enjoying a relaxing vacation in a loophole,
โอ เคนะฮะ
one surrounded by minefields and barbed wire.
เกือบอันเลิศนะฮะ ขอโทษทีนะฮะ วิ่งเร็วไปหน่อยนะฮะ ข้างบนไม่เห็นนะฮะ โอเค เอาไอ้นี่ซ่อนนะฮะ แล้วก็ยิงหัวข้างบนด้วยฮะ ตาย ตาย ตายทั้งที่ไปอยู่บนนั้นเลยนะฮะ ก็ เดี๋ยวเราจะนะฮะ ให้มันบ่นอีกสักนิดนึง ไปดูกันฮะ ว่าข้างบนเนี่ย แหม ง่วงนอนก็ไปนอนสิหนู ง่วงนอนก็ไปนอนสิฮะ
Hey. So, I hear we got new recoilless rifles in the armory?
Yeah,
ใครวะ
armor penetration's way better than before.
What the
One clean shot and boom.
I've sent VIs of the targets to your iDroid. Take a good look.
Kick ass.
Good thing we're on the right side of the trigger.
มองไม่เห็นนะ จะไม่ยุ่งกับเขานะฮะ <coughs> ไปครับ เราจะขึ้นไปจัดการกับ บุคคลที่เป็นแกนนำนะฮะ <laughs> นู่นนะฮะ เดินอยู่นู่นนะฮะ อันนั้นไม่ใช่นะ อันนั้นลูกน้องเหมือนเดิมนะ What นั่นอีกตัวหนึ่งฮะ Who are you แท็กไว้นะฮะ แท็กไว้ไม่เสียหลายนะฮะ แท็กไว้เป็นการที่ว่าเราเห็นเขาแล้วนะ คนนี้ก็ แท็กแม้กระทั่งกล้องวงจรปิดเอากันขนาดนั้นเลย นะฮะ แท็กไปฮะข้างบน ข้างบน ข้างบน แท็กอีกตัว แท็กไอ้นี้ด้วยฮะ ไม่ใช่แท็กเฟซ แท็กไลน์ นี่คือแท็ก enemy นะฮะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนรถคันนั้นนะฮะ <coughs> นี่ฮะ เป็นรถเป้าหมายที่ผมจะใช้ในการหนีนะฮะ เอาง่ายๆ ผมจะทำมันอันเลิศแหละ <laughs> งานนี้ มีอันเลิศนะฮะ ปั๊บ <coughs> อยากไอ้หน้าหนอน ตัววะเนี่ย
I've sent VIs of the targets to your iDroid. Take a good look. Boss, the data I sent earlier was based on the target's known positions at the time. Unfortunately, I'm gonna have to clear one of them from your map. According to our intel, the target's on the move and no longer in that area. You'll need to use your own eyes now.
งานนี้ต้องหลบไปก่อนนะ ฮะ
But whatever you do, find him.
มา แล้วฮะ
The map has been updated.
เสียง จี๊ปมาแล้วฮะ โน่นนะฮะ What the อ๋อ ลงไปฝั่งโน้นนะ แล้วทำไมคนมันดูเยอะๆ ยังไงก็บอกไม่ถูก ไอ้รถจี๊ปไปไหนฮะ ไปข้างล่างเหรอ เดี๋ยวมีความกังวลกับรถจี๊ป แม็กแป๊บ เดี๋ยว ง่วงก็ไปนอนดีหนู อะไรเสียบหลังว่าอะไรประมาณนี้ เนี่ยข้างบนเนี่ยฮะ อยากยิงมากเลย ขออนุญาตนะฮะ ขออนุญาตท่านผู้ชม มันจะทะลุปะเนี่ย
Boss, we figured out the target's movement pattern. I'm sending you the new model.
The map has been updated.
เดี๋ยว ตรงนี้อาจจะยิงไม่ตายนะ อยากยิงหัวนะฮะ แต่หัวโดนบังด้วยไฟนะฮะ
I've sent VIs of the targets to your iDroid. Take a good look.
เป้าหมาย เอ้า เป้าหมายเราไปนู่นเหรอ What the <laughs> เนี่ยฮะ อยากให้มันตายบนเนี่ยฮะ มาดูกันนะฮะ เป้าหมายอยู่ไหน เอ้า แล้วเป้าหมายมันลงไปนู่น งานผมหยาบอีกแล้วฮะ งานหยาบอีกแล้ว มาแล้วนะตัวนี้นะ เนี่ยฮะ ยังดีหน่อยที่มันมีจังหวะ slowly ให้ This is slowly slow motion ให้เรายิงจังหวะที่เราแบบเฟลอะฮะ อุ๊ย เสียงรถมา หรือเปล่า ไอ้ศพตัวนั้นล่ะ จะเห็นไหม ไม่น่าเห็นนะ วางข้างนั้นนะ
Boss, the target has left his predicted field of movement. Search somewhere else.
The map has been updated.
เดี๋ยวนะฮะ เรามาดูว่า target ของเราออกมายัง ออกมาแล้วนะฮะ <coughs> ออกมาจากณจุดนั้นแล้วนะฮะ หลบแล้วนะฮะเรา
How you eliminate them is up to you, boss.
นี่ฮะ ไอหัวเงาเงานี่แหละ
Use your iDroid if you need to check the target's faces.
มาเลย ผมก็เตรียมพร้อมที่จะยิงแล้วนะฮะ
I've sent VIs of the targets to your iDroid.
เดี๋
Take a good look.
เฮ้ย มึงอย่าขึ้นไป
The map has been mission info has been updated.
One target down, one to go. His buddy's on his way to hell. Don't let him travel alone.
มาแล้วได้เวลามันกันแล้วครับ What the fuck เอาให้ สะใจกันเลยทีเดียว
Confirm targets A and B neutralized.
Has been mission info.
Good. You've completed the objective. Now get out of there. Either exfiltrate by chopper or make your way outside the mission area.
Alert แน่นอนฮะอย่างนี้ ว่าเดี๋ยว ไม่รู้โดนป่ะนะ เดี๋ยว โอ้โหรำคาญเสียงฮะ ตอนนี้ผมอยู่ตรงนี้นะฮะ จริงๆแล้ว mission มันก็ให้มายิงคนนี้แล้วเราก็หนีออกไปได้เลยนะฮะ
Continue out of the mission area to complete the mission. Mission complete. Great work, boss. I know our clients are going to be more than satisfied.
นะฮะ ก็จบลงไปด้วยดี <laughs> ก็เท่าที่รู้มาก็ประมาณนี้นะฮะส่วนตัวประกันเราจะช่วยหรือไม่ช่วยก็ได้นะฮะแล้วแต่เรา แต่ถ้าเราช่วยเราก็อาจจะได้คะแนนนะ เพิ่มขึ้นนะฮะ <coughs> ก็ขอบคุณที่รับชมรับติดตามกันด้วยนะครับผมกรุณากด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ